สวัสดีค่ะทุกคน เลิกงานกันยังคะครูฝนยังไม่เลิกงานเลยค่ะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ครูฝนอยู่กรมบังคับคดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มี เพื่อนๆหลายคนแล้วก็ลูกศิษย์หลายท่านนะคะ มีความสงสัยว่า เวลาที่ครูฝนบอกว่าให้มาดูประกาศกรมบังคับคดีนะคะ มันดูตรงไหนดูยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเราสักครู่ก่อน นี่ระหว่างรอนะคะ อวดเสื้อใหม่สวยไหมเสื้อใหม่สวยไหมคะ นี่ เสื้อตั้มฝนนะคะ อันนี้ครูออกแบบเองเลยนะ ออกแบบเองเลยนะคะ ก็คือเป็นคนวาดลายแบบเองทั้งหมดเลยนะคะ นี่ด้านล่างก็จะมีแบบ ตึกนะคะ แล้วก็มีบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นชื่อของ โลโก้ของเพจนะคะ ตั้มฝนค่ะ ตั้มฝน Property นะคะ เป็นโลโก้ของเพจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอน คุณแอนเป็นไงบ้าง <laughs> คุณแอนเป็นไงบ้างคะ สวัสดีค่ะคุณแอน วันนี้ครูสำหรับใครที่ถามว่าเวลาที่เราจะประมูลกรมบังคับคดีนะคะเราจะต้องดูอะไรบ้างนะเดี๋ยววันนี้พามาดูของจริงนะคะ แต่ว่าครูฝนต้องบอกก่อนนะ ออกตัวแรงๆเลยนะคะ ว่าแต่ละที่เนี่ยเขาแปะไม่เหมือนกัน คือหมายถึงว่าตำแหน่งในการแปะอะค่ะไม่เหมือนกัน แต่ว่าข้อมูลจะต้องมีเหมือนกันนะคะตอบคำถามที่1นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาประมูลนะคะ คุณมาดูประกาศก่อนได้โดยที่ไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้อง ส่องทรัพย์อยู่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ โดนรุ่นพี่แย่งไปแล้วใช่ไหมคุณฝนแอบกระซิบคุณแอนก่อนนะ ตอนนี้รุ่นพี่ที่ลงทุนทำเลที่คุณแอนลงทุนนะคะ เงินหมดแล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่ เขากว้านซื้อไปเยอะแล้วนะคะ เท่าที่คุยกันหลังบ้านก็คือตอนนี้จะยังชะลอการซื้อ คุณแอนสามารถรีบซื้อได้นะคะ รีบซื้อได้อ่ะอันไหนชอบ ก็ซื้อได้นะอ่ะต่อค่ะต่อ นะอันนี้นี่ชุดนะสวยไหมชุดสวยไหมคะ ชุดสวย <laughs> เย้เย้ น่ารัก นะคะ ชุดสวยไหมคะ เวลาที่เรามาที่กรมบังคับคดีค่ะ ก็จะเป็นประกาศเราจะเห็นนะนี่ประกาศนะ นี่ถ้าเป็นที่นี่ค่ะ มันจะเป็นประกาศคุณเห็นไหมคุณฝนไม่เดินเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคุณเวียนหัวเนี่ยเห็นปะที่เป็นกระดาษปึ้งๆใหญ่ๆเยอะๆนะคะไอประกาศอันนี้ค่ะ เป็นประกาศยึดทรัพย์นะคะ ซึ่งเขาแปะอยู่นับตั้งแต่ วันแรกของทรัพย์ที่มีการขาย เช่น เวลาเราจะขายทรัพย์หนึ่งเนี่ยมันจะมีนัดถูกปะเช่นนัด ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 65 นะคะ ก็จะมีแปะไว้ คือถ้าทรัพย์หนึ่งจะถูกยึดอะค่ะ ปกติเขาจะมีการนัดขายที่เหมือนวางแผนว่าจะเอาทรัพย์นี้ออกมาขายในวันไหนบ้างอะค่ะ เขาจะนัดอย่างน้อย 4 นัดนะคะ อาจจะมี 4 หรือมี 6 ดังนั้นเนี่ยนัดแรกนะคะ นัดแรกเริ่มขายวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีประกาศนี้มาเลย เช่นทรัพย์สมมุติว่านัดแรกเริ่มขายวันที่ 1 กันยายนนะคะมันก็จะถูกแปะอันนี้นะคะตั้งแต่ก่อนวันที่1กันยายนแล้วนะคะแล้วก็แปะยาวๆเลยนะคะแปะเป็นปึ้งๆเดี๋ยวพาไปดู ไม่มีคนละคือถ้ามีคนก็จะไม่พาไปดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวพาดูไกลๆนะคะมันก็จะเป็นปึ้งปึ้งปึ้งแบบนี้นะคะซึ่ง เวลาที่เราหานะคะง่ายที่สุดก็คือ เรา เข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นข้อมูลบุคคลนะคะมันจะมีวันที่อยู่เห็นปะเราดูว่านัดหนึ่งวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วมันก็จะเป็นปึ้งปึ้งอย่างนี้ไล่กันไปเรา ดูตามวันที่เอานะคะ เพราะว่าเขาจะเรียงตามนี้แล้วเช่น วันที่สมมุติว่านัดหนึ่งทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่นัดหนึ่งมีการขายวันที่15 กันยายนทั้งปึ้งนั้นจะอยู่รวมกันทั้งหมดนะคะ ที่แบบว่าถูกเอามาขายเป็นครั้งแรกวันที่15ก็จะอยู่รวมกันทั้งหมดหรือว่าทรัพย์ไหนที่ถูกเอามาขายครั้งแรกวันที่20 กันยายนมันก็จะอยู่ในปึ้ง20 กันยายนนะคะมันจะเรียงแบบนี้นะก็จะเรียงเป็นปึ้งปึ้งไปซึ่งตรงนี้ค่ะคุณเอามาดูได้นะคะแต่ไม่อย่าดึงนะคะเจ้าหน้าที่เขาเขียนไว้นะคะคุณไปขโมยของหลวง นะเรามาดูได้เรามาถ่ายรูปไว้ได้นะคะเพื่อที่เราจะได้ดูรายละเอียดของทรัพย์โดยเฉพาะที่ใครที่แบบอยากได้รายละเอียดที่มากขึ้นนะว่าเอ้ยมันมีข้อมูลประกาศจำนองติดไปอัพยอดหนี้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะคุณมาดูจากตรงนี้ได้นะอ่ะเคลียร์ที่1เคลียร์ไหมจ๊ะเคลียร์พิมพ์เคลียร์ค่ะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงบอกครูฝนนะนอกสถานที่นะคะเสื้อสวยไหมอ่ะ เสื้อครูสวยไหม นี่ออกแบบเองเลยนะออกแบบเองเลยนะคะด้านหลังมันจะมีลายแบบ ลายด้วย ก็ได้ยินเสียงอยู่ปะ ต่อนะคะต่อตรงนี้เคลียร์ไหมบอกครูฝนนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะก็คือเมื่ออันนี้คุณมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่อีกอันนึงค่ะที่คุณจะต้องมาดู ในวันที่คุณประมูลนะคะเช่นจะมีทรัพย์ประมูลในวันเสาร์พรุ่งนี้นะคะคุณสามารถมาดูที่บอร์ดนี้ได้เขาอาจจะแปะประมาณช่วงเย็นของวันศุกร์นะคะก็ถ้าคุณอยากดูก่อนมาดูได้แต่ถ้าเราไม่ได้สะดวกมาบ่อยๆนะคะคุณก็แค่มาเช้าๆหน่อยแล้วมาดูที่บอร์ดนะคะบอร์ดจะคืออันนี้นะบอร์ดสำหรับที่นี่จะบอร์ดจะอยู่ตรงนู้นนะคะมันจะเป็น รายการทรัพย์ที่จะขายในวันนี้นะคะซึ่งในตารางนั้นนะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าจะเริ่มต้นทำการขายที่กี่บาทนะคะเช่นมันเคยเป็นทรัพย์ที่เคยถูกลดราคามาแล้วเคยขายไม่ออกมีการลดราคามันก็จะบอกว่าจะเริ่มต้นประมูลที่เท่าไหร่นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าทรัพย์นี้ถูกงดจะงดเพราะอะไรก็จะแปะอยู่ในบอร์ดนั้นเหมือนกันคุณจะต้องมาดูก่อนวันที่จะไม่ใช่ดูก่อนวันคุณมาดูก่อนที่คุณจะเข้าไปแลกป้ายประมูลนะคะสมมติคุณเดินมาแล้วคุณดูที่บอร์ดเขียนแล้วว่างดขายนั่นแสดงว่ากลับบ้านได้เลยนะจ๊ะอันนี้อยู่ใกล้ตลาดก็ไปเดินเที่ยวห้างได้เลยนะก็คือไม่มีงาน ไม่มีการขายเขาถ้ามันงดขายเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่าลำดับทรัพย์นี้ไม่มีขายนะคะก็คือแลกป้ายไปก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าประสงค์จะซื้อทรัพย์ก็ต้องเลือกทรัพย์อื่นนะคะก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> จริงเหรอคุณแอนเนี่ยคุณแอนก็รู้ว่าครูบ้าหยอ <laughs> นะคะอันนี้ลูกศิษย์แบบว่าแคมป์ไงก็เลยรู้ว่าเราบ้าหยอเนาะเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะคะแอบเดินนิดนึงนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้อะค่ะ นะคะมันก็จะอยู่แบบมันจะเขียนว่าคดีที่มีขายวันนี้นะคะแล้วก็จะมีตารางนะคะสมมุติว่าถ้าขายได้แล้วเขาก็จะเขียนว่าขายได้แล้วนะคะงด1นัดรอโจทก์ตรวจสอบนะคะหรือถอนการยึดหรือ6นัดคุณจะเห็นตรงนี้ค่ะเพราะว่าบางทีในประกาศเนี่ย คุณอาจจะไม่เห็นนะคะถ้าคุณมาดูตรงนี้คุณก็จะเห็น ก็มาดูตรงนี้ได้เหมือนกันนะ โอเคไหมเคลียร์ไหม คือเพราะบางทีในประกาศเนี่ยมันเขียนแค่แดด ในประกาศอินเทอร์เน็ตอะค่ะบางครั้งเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ลงข้อมูลมันจะเป็น DAT หรือบางครั้งเจ้าหน้าที่มาลงข้อมูลแล้วเขาจะเขียนงดเฉยๆโดยที่เราไม่รู้รายละเอียดถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดว่าฉันเล็งบ้านหลังนี้ไว้แล้วมันงดนานขนาดไหนแล้ววะฉันจะได้แบบจะได้รู้อะค่ะก็มาดูตรงนี้ได้ทันไหมเมื่อกี้ทันไหมไม่ทันแชร์ไว้นะแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูเอาพอดีไม่อยากจะอยู่กับข้อมูลคนอื่นนานๆนะคะ
คุณปรารถนาครับ คุณปรารถนาครับ
โอเคนะ สำหรับวันนี้ทุกคนถามว่าครูมาทำอะไรคะพรุ่งนี้ครูไม่ได้ประมูลนะคะไม่ได้มีประมูล <laughs> วันนี้มาทำเรื่องฟ้องขับไล่นะคะ ฟ้องขับไล่ก็มาติดประกาศที่หน้าบ้านจำเลยนะคะเดี๋ยวค่อยไปเล่าในคอร์สเจรจานะคอร์สเจรจาฟ้องขับไล่เรื่องที่ไม่มีใครกล้าสอนคุณนะคะในนี้มีใครอยู่ในคอร์สนั้นบ้างไหนรีวิวให้เพื่อนฟังหน่อยซิว่า เป็นไงมีทั้งวิชาดีวิชามารใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ นะไหนรีวิวให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะว่ามันแซ่บไหมนะ <laughs> มันแบบดุมันแบบเข้มข้นมากเลยค่ะครูค่ะไหนใครอยู่ในคอร์สบ้างรีวิวให้เพื่อนฟังหน่อยสินะคะ ส่วนใครที่รอโปร 11 เดือน 11 นะคะเดี๋ยวคืนนี้ครูฝนลงให้ถ้าคุณสนใจคุณก็ติดต่อได้เลยหรือว่าถ้าใครบอกว่ามีคอร์สในใจที่อยากเรียนแล้วมันไม่ได้อยู่ในโปรนะคะบอกน้องแอดมินได้ค่ะ
คุณประยูนเอี่ยมประดับช่องสี่ครับ
แล้วก็บอกความต้องการของคุณมาค่ะเดี๋ยวครูฝนช่วยดูให้ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะได้ในราคาที่คุณอยากได้นะคะเดี๋ยวครูฝนช่วยดูให้ต้องบอกเลยว่าคอร์สทุกคอร์สเนี่ยมันไม่ใช่มาจากแค่ทฤษฎีนะมันมาจากการสั่งสมประสบการณ์นะคะทั้งประสบการณ์จากตัวครูเองประสบการณ์เพื่อนนักลงทุนแล้วเอามาสอนคุณซึ่งความรู้ตรงนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคือบางอย่างเนี่ยเรารู้แค่เนี้ย ถึงเวลาถ้าเราทำจริงอ่ะ มันอาจจะมีปัญหาอีกมากมายแต่ถ้าคุณได้สั่งสมประสบการณ์ค่อนข้างคือการทำครั้งแรกของคุณมันอาจจะเหมือนคนที่ทำมานานหลายสิบปีนะคะซึ่งตรงนี้มันจะได้เปรียบกับคุณอะไรที่เป็นเรื่องที่เสียเวลาคุณก็จะได้ไม่ต้องมาเสียนะเพราะว่ามีคนผิดเป็นครูมาแล้วนะคะหมายถึงว่าครูฝนเอง
คุณวรพงษ์ช่องสี่ครับ
นะคุณก็จะก้าวข้ามตรงนั้นไปได้เลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะอยากให้คนที่เริ่มต้นในเรื่องนี้ ที่จะลงทุนทรัพย์บังคับคดีเนี่ย ให้ความสำคัญ แล้วก็อยากให้มาเรียนพูดตรงๆว่าอยากให้มาเรียนค่ะหรือใครก็แล้วแต่ที่มองว่าอนาคตเราจะเปิดบริษัทเราจะทำในเรื่องนี้โดยตรงนะคะหรือเราอยากจะรับบริการในเรื่องการเจรจาในเรื่องการฟ้องขับไล่นะคะอันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรที่สามารถเอาไปใช้ทำมาหากินได้เลยนะคะถ้าเทียบกันระหว่างค่าคอร์สเรียนเนี่ยกับค่าจ้างทนาย1เคสนะคะ คุณเอาเงินมาจ่ายค่าเรียนแล้วคุณทำเป็นแบบไม่จบไม่สิ้นยังดีกว่า แค่จ่ายค่าเรียนถ้าสมัครตอนนี้ยังถูกกว่าค่าจ้างทนายอีกนะคะคือบางขั้นตอนเนี่ยครูฝนบอกตรงว่ามันทำเองได้ในกรณีถ้าเป็นฟ้องขับไล่ของกรมบังคับคดีอ่ะคุณไม่ได้ต้องตั้งเรื่องเองนะคะมันมีกฎหมายรองรับมันมี ช่องทางที่ประชาชนคนธรรมดาทำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองจ้างแต่ส่วนใหญ่ที่เราจ้างเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะทำมันยังไงถูกปะจะคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างไรจะออกหมายศาลยังไงนะคะ ได้จะขอเขียนคำร้องกับศาลยังไงซึ่งไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นขั้นตอนที่จริงๆคุณทำได้มีแค่รู้หรือไม่รู้นะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ออกไปทำแล้วก็ถ้าทำเองได้มันก็จะประหยัดเงินนะคะและอีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องการเจรจาถ้าคุณมีทักษะในการเจรจาที่ดี ซึ่งวิชาที่ครูฝนสอนเนี่ยเป็นแพทเทิร์นให้เลยนะคะเป็นบทสนทนาถามเพื่อนๆที่เรียนได้เมื่อวานนี้ครูฝนแบบบอกให้เลยว่าคุณต้องพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะถ้าเจอคนแบบนี้ให้เสนอเข้าไปแบบนั้นคือครูฝนแบ่งเป็นกลุ่มให้ว่ากลุ่มคนที่คุณอาจเจอมีกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทเราจะจัดการอย่างไรจะเสนอยังไงให้มันมีโอกาสที่จะได้ในดีลที่เราต้องการนะคะคือสอนไว้แบบนั้นดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ใช่ทฤษฎีครูฝนไม่ได้มาสอนจิตวิทยามนุษย์ เทคนิคการคุยอะไรขนาดนั้นแต่คือบอกเลยจากประสบการณ์บอกแม้กระทั่งว่าเมื่อคุณประมูลเสร็จคุณทำอะไรบ้าง1 2 3เพื่อเอื้ออำนวยให้คุณสามารถเจรจาได้ง่ายขึ้น เพราะว่าอะไรถ้าคุณเจรจาแล้วเขายอมออกแต่โดยดีคุณไม่ต้องเสียเวลาทำเรื่องฟ้องขับไล่เลยคุณได้บ้านมาเร็วมากคุณสามารถปรับปรุงและขายได้ด้วยซ้ำนะคะโดยที่ไม่ได้ผิดกฎหมายคือเจ้าบ้านยินยอมให้คุณทำแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะก็ ฝากไว้ละกันค่ะเขาว่าคอร์สนี้ราคา 69,000 นะคะตอนนี้ราคายังไม่ถึงครึ่งราคาถือว่าโคตรถูกก็ ใครที่แบบไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันถูกเกินไปหรือเปล่าไม่กล้าเรียนนะคะก็คือตอนนี้ตั้งใจจะเปิดในราคาถูกสำหรับคนที่ อยากได้วิชานี้ติดตัว นอกจากประมูลกรมบังคับคดีอยู่แล้วอะค่ะอยากได้วิชาเจรจาติดตัวไปแนะนำว่าให้ไปลงเรียนเพราะว่ายิ่งคุณเรียนตอนนี้คุณจะแบบฟินมากเพราะคุณจะได้ราคาที่แบบพิเศษโคตรนะคะตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงครึ่งราคาของ 69,000 เลยนะดังนั้นเนี่ยรีบไปสมัครเรียนนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ได้นะอ่ะ เดี๋ยวครูฝนต้องไปแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ต่อ <laughs> นะก็วันนี้ก็แวบมานะคะสรุปนะคะเวลาที่คุณอยากจะประมูลทรัพย์บังคับคดีนะคะแนะนำให้มาดูประกาศก่อนนะคะมาดูประกาศตรงนี้เป็นประกาศขายทอดตลาดมันติดล่วงหน้ามาเป็นหลายเดือนแล้วนะคะเวลาหาให้หา
คุณสิทธิชัยติดต่อเคาน์เตอร์7 ค่ะ
คุณศศิธรพุทธวงศ์ครับ
จากวันที่
คุณศศิธรพุทธวงศ์ครับ
ที่ทรัพย์นั้นถูกขายเป็นครั้งแรกนะคะก็ไล่ไปตามกองเลยเนาะเช่นทรัพย์ถูกขาย20 กันยาคุณก็ไล่ไปตามกองนั้นและถ้าวันที่คุณจะมาประมูลจริงๆอะค่ะคุณต้องไปเช็คที่บอร์ดนู้น แต่ที่บอร์ดไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเอา keyword ไปเผื่อคุณไปถามรปภ.ถามใครเนาะ
คุณธนกิจครับคุณธนกิจครับ
อ่ะ บอร์ดนั้นเขาเรียกว่าทรัพย์ที่จะมีการขายวันนี้นะคะอีบอร์ดนี้คือประกาศขายเนาะเวลาคุณไปหายามบอกพี่ผมอยากมาดูประกาศขายดูที่ไหนอ่ะพอคุณพูด keyword ที่เขาเข้าใจเขาจะบอกคุณได้ไม่ใช่แบบผมจะมาดูผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยมันเสียเวลาคุณเนาะดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเผื่อเจ้าหน้าที่บอกไม่มีหรอกมันจะมีได้ไงงงไงดังนั้นเนี่ยค่ะคุณควรรู้คำศัพท์ก่อนถ้าคุณอยากจะมาดูประกาศที่เป็นตาคุดบอกเขาว่าอยากจะมาดูประกาศขายทอดตลาดนะคะให้เจ้าหน้าที่พาไปดูมันแปะก่อนล่วงหน้าหลายเดือนแต่ถ้าอยากรู้ว่า วันนี้ที่คุณจะมาประมูลมีการขายไหมนะคะแล้วจะเริ่มขายราคาเท่าไหร่มันจะเขียนว่าคดีที่มีการขายวันนี้มันจะเป็นบอร์ดที่ชื่อว่าคดีที่มีการขายวันนี้แค่นั้นเลยนะก็
คุณกฤษไกรสิทธิ์ครับคุณกฤษไกรสิทธิ์ครับ
คุณก็สามารถดูข้อมูลได้เผื่อคุณคำนวณมาจากบ้านว่าไม่แน่ใจว่าตกลงทรัพย์นี้มันลดไม่ลดราคานะคะคุณก็จะได้ไปดูที่บอร์ดบอกเขาแปะถ้าดูที่บอร์ดแล้วงงแล้วไม่เข้าใจมีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วค่ะคุณถามเขาได้เลยนะเราสามารถกอบโกยความรู้หน้างานได้นะคะเราสามารถถามได้ว่าอันนี้ดูแล้วมันคืออย่างนี้ใช่ไหมหรืออะไรคุณถามเจ้าหน้าที่วันนั้นได้เพียงแต่ว่าคุณต้องมาเช้าหน่อยเพราะว่า ถ้าคนมันเยอะเจ้าหน้าที่ยุ่งเขาก็อาจจะไม่มีอารมณ์ไม่มีเวลาที่จะดูแลคุณคนเดียวถูกไหมตอนนี้ก็ฝากไว้ละกันนะคะสำหรับวันนี้ครูฝนไปก่อนนะคะจริงๆคือแค่จะมาอวดเสื้อนะคะที่ออกแบบเอง <laughs> ออกแบบโลโก้เองออกแบบเสื้อเองนะคะเสื้อจริงๆข้างหลังมีลายด้วยนะออกแบบลายเองด้วยนะคะทำกราฟิกเองทั้งหมด <laughs> โอเค
คุณวนิพาเชิญรับเช็คที่การเงินด้านในค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ